สวัสดีครับผมชื่อชยุทธเจริญทวีภากูลนะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องนภัสกรไหมแก้วนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำอาชีพนายหน้าศรีกรุงโบรกเกอร์อยากให้น้องนภัสกรแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนภัสกร ไหมแก้วครับเป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาโยธาครับมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ
ครับผมได้ข่าวว่านอกจากเรียนแล้วเนี่ยยังมีทำงานอดิเรก
ใช่ครับ
อะไรบ้างครับตอนนี้
ก็มีเล่นกีฬาบ้างร้องเพลงเล่นกีตาร์แล้วก็จะมีการหารายได้เสริมครับรับจ็อบต่างๆครับแล้วตอนนี้ยังมีอีกอาชีพหนึ่งที่ทางคุณแม่แนะนำมานะครับก็คืออาชีพนายหน้าศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ
ในมุมมองของคนรุ่นใหม่น้องนภัสกรมองยังไงเกี่ยวกับนายหน้าศรีกรุงโบรกเกอร์
สามารถสร้างรายได้ Passive Income ครับแล้วก็ตามแบบแผน MGM ครับผม
น้องนภัสกรคิดว่าสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจศรีกรุงได้ไหม
ผมคิดว่าสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ ยิ่งเราขยันเท่าไหร่ความสำเร็จเราก็จะยิ่งเร็วขึ้นเท่านั้นครับ
ได้ข่าวว่าน้องนภัสกรเนี่ยสอบบัตรนายหน้าได้แล้ว
ใช่ครับเพิ่งสอบได้เลยครับ
อ๋อสุดยอดเลยนะครับถือว่าเป็นนายหน้าป้ายแดง นะครับผมฉะนั้นจะแนะนำคนใหม่ยังไงครับที่จะมองหาโอกาสที่จะมาในธุรกิจศรีกรุงว่าเขาต้องเริ่มยังไง
ครับ อยากจะลองชวนเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองก่อนครับเข้ามาอบรมมาฟังบรรยายได้ครับ ว่าธุรกิจเป็นอะไรยังไงถ้าอยากรู้ข้อมูลหรือเว็บไซต์เพิ่มเติมก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ศรีกรุงโบรกเกอร์เลยก็ได้ครับ
หรือว่าน้องนภัสกรก็มีเว็บไซต์ของตัวเองชื่อว่าอะไรนภัสกร
ใช่ครับ ณภัทรอินชัวรันส์ครับ
นภัสอินชัวรันนะครับผมฉะนั้น
ครับ
ผมเสริมนิดนึงนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับก็ สามารถที่จะเข้ามาศึกษาเพราะว่าของศรีกรุงเนี่ยก็มีเครื่องไม้เครื่องมือพนักงานเจ้าหน้าที่ระบบต่างๆนะครับระบบเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็น ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เนาะ
ครับ
ให้เราศึกษาได้ฉะนั้นแล้วที่สำคัญก็คือปัจจุบันนี้มีคนสำเร็จเยอะแยะมากมายให้เราสามารถคือธุรกิจศรีกรุงนะครับเป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่าสามารถก๊อปปี้ความสำเร็จได้
ครับ
เดินทางตามผู้นำนะครับผมฉะนั้นจะบอกกับคนรุ่นใหม่ไงครับว่าถ้าจะเริ่มธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ย
ครับ
มากับทีมนภัสอินชัวร์เนาะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ อยากให้เราเปลี่ยน mindset ก่อนเนาะว่าแบบ ตั้งเป้าหมายในอนาคตว่าเราอยากทำอะไรอยากมีเงินเดือนเท่าไหร่อยู่ที่ตัวเราเองนะครับกับธุรกิจศรีกรุงเนี่ยเราสามารถกำหนดเงินเดือนของเราได้เองเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่เราไม่ได้ชวนเขามาขายนะแต่เราชวนเขามาเป็นหุ้นส่วนกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับเราชวนเขามาสร้างรายได้
ใช่ครับ อา ใช่ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าการขายเนี่ยไม่ยั่งยืนเหนื่อยใช่ไหมฮะเรา ชวนเขามาสร้างเครือข่ายผู้ซื้อใช้
ครับ
ผู้ซื้อใช้ผู้บริโภคซึ่งเป็นตลาดส่วนใหญ่ของไทยนะครับผมฉะนั้นท่านใดที่สนใจอยากจะมีรายได้อยากจะ
ครับ
เข้ามาในธุรกิจประกันวินาศภัยอยากจะให้น้องนภัสฝากช่องทางติดต่อให้หน่อยครับ
สำหรับใครที่สนใจช่องทางติดต่อนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือเว็บไซต์นภัสอินชัวร์นะครับผมทางด้านของทีมของผมนั้นมีเครื่องมือออนไลน์ครับ หรือเว็บไซต์ออนไลน์ที่คุณเข้ามาแล้วมันสามารถเป็นตัวช่วยที่ทำให้การทำงานของคุณสะดวกได้ขึ้นด้วยครับผมใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณครับ